นะคะ วันนี้เดี๋ยวมารีวิว
วาล์วไว้ลีกลมก่อน สำหรับคันนี้ก็เป็นรถเกษตรนะครับผมรถอีแตนสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ก็จะมีระบบไฟนะครับอีแตนแบบเดิมต้องใช้มือควงหน้าเครื่อง อันนี้เรามีระบบสตาร์ทกุญแจไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับ ระบบไฟ แล้วก็การสตาร์ทก็ง่ายครับผม นี่ครับเปิดเปิดไฟแล้วก็ยกวาล์วนะครับ ยกวาล์วแล้วก็บิดกุญแจ ง่าย ได้ง่าย
วันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มารีวิวรถก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดบึงกาฬ คันนี้เป็นระบบสตาร์ทกุญแจระบบไฟครบ กระบะไม้เปิดได้สามด้าน ลูกค้าสั่งเป็นยางก้างปลา ยางก้างปลานี่บวกเพิ่มต่างหากนะคะ เพราะว่าเป็นยางใหม่ เราไปซื้อให้แล้วก็จัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ระบบไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟถอย ครบนะคะ ขึ้นลงง่าย คันเล็กกระทัดรัด กระบะกว้างเมตรสี่สิบ ยาวสองเมตรสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งเครื่องให้ลูกค้านะคะ เครื่องลูกค้าแปดแรง เดี๋ยวเราไปติดตั้งเครื่องให้ลูกค้าถึงบ้านเลย
ก็ไฟเลี้ยว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย มีไฟหน้า ล้อไฟ
เดี๋ยวเปิดกระบะให้ชมนะคะ
กระบะ บอกเขาจะเป็นเปิดสามด้าน
นี่สวยๆเลยเราขัดให้เรียบร้อยแล้ว กระบะไม้เปิดได้สามด้านถ้าลูกค้าไม่ต้องการ อยากจะถอดตัวนี้ก็ได้นะคะ แกะน็อตออกก็เป็นพื้นเรียบธรรมดาได้เลย ไม่ต้องมีกระบะข้าง เผื่อเอาไปใส่ บรรทุกอย่างอื่น นี่นะคะ สวย อันนี้ลูกลูกค้าก็เอาไว้ไปใส่พวกยางพาราพวกน้ำยาง นี่นะคะ ขึ้นลงง่าย
เปิดแค่สี่ด้าน
อืม ถ้าเปิดประมาณนี้ก็ขับ อ่า ในไร่ในสวนได้นะคะ ถ้าไม่ไม่ได้เป็นเนินชัน นะคะ ดูดูความความความสูงของของกระบะ นะมันจะไม่ติดพื้นนะคะ ขี่ขับไปได้ เอ อ่านะคะ ก็จะเป็นคันที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ตอบโจทย์ ลูกค้าแค่ อ่า บรรทุกไม่เยอะนะคะ ก็ไปใส่เครื่องแปดแรง อืมนะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นแบบง่ายๆเลย
ขึ้นแบบนี้ จะมีตัวล็อก
อืม
เราจะเปิดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ซ้ายขวาก็ได้
เดี๋ยวก็ ทดลองระบบให้ลูกค้าแล้วก็ถอดเครื่องออกนะคะ แล้วก็ไปติดตั้งเครื่องให้ลูกค้าที่บึงกาฬ นะคะ รูปทรงก็ หัวแบบนี้หน้าแบบนี้แบบนี้เลยคือรูป รุ่น A ไอ้รุ่น M mini นะคะ M mini ถ้าลูกค้าอยาก สนใจอยากได้แบบในภาพ แบบนี้ก็แจ้งเรามาได้ว่าเป็นรุ่น M mini ก็จะสวยๆแบบนี้เลย เป็นรุ่นมินิก็จะมีแถมกระบะให้ทุกคันนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการกระบะก็ได้ นะคะ สวย นะคะ โอเคค่ะ
ไอ้คันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าแซงยาก
มันคงแรงน่าดูเลยนะหัวหน้า
เปล่า มันขี่คร่อมกลาง รถหลังแซงไม่ได้ ติดเป็นกิโลเลย